โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยทุกคนก็อยู่กับช่องกายหงิด Channel นะเว้ย <laughs> อยากเล่นอยากเล่นช่องผมนี่แหละนะเออวันนี้เนี่ยผมก็จะมาใช้เซต skill ตามพี่กายหงิดนะเว้ยทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าพี่กายหงิดเขาเล่นฟรีฟายที่ไหนวะมึงอะไรเนี่ยมึงหลอนเลยเนี่ยแต่จริงๆพี่เขาเคยเล่นนะทุกคนใครที่ติดตามพี่เขามานานก็น่าจะรู้นะว่าพี่เขาเคยเล่นเมื่อสองสามปีที่แล้วแล้วแหละนะแล้วก็เซตเนี่ยเป็นเซตที่ผมเห็นล่าสุดที่พี่เขาใช้ก็ประมาณนี้เลยนะเว้ยซึ่งถ้ามันดูแบบ ดูโบราณโบราณหน่อยมันก็ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับทุกคนเพราะว่ายุคสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยคนก็ใช้แบบนี้กันเนาะใช้แอร์ล็อกกันเนี่ยเมื่อก่อนมันฮิตไงเออก็ประมาณนี้เลยนะ เอ้ยแล้วก่อนดูครับเอ้ยทุกคน เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่เหรออัปเดตใหม่ปะเนี่ยเออเว้ยสวยดีว่ะนี้นะทุกคนก่อนจะไปดูกันเนี่ยผมก็มีอะไรจะบอกครับครับทุกคน นั่นแหละครับคนดูแบบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้กดติดตามผมเลยอะเฮ้ยกดติดตามผมหน่อยนะคนดูถ้าใครที่ดูบ่อยๆแล้วรู้สึกชอบอย่างเงี้ยก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับทุกคนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่ยังไม่ได้กดติดตามผมสภาพนะ โอเคด้านล่าง ยังไม่ถึงพื้นเลยว่ะคนดู ปืนอยู่ไหนเนี่ย Where is ปืน Where is ปืน เฮ้ยไม่มีปืนครับคนดู โอ้เสียงเท้า โอ้เสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้าด้านหลังเขาเห็นผมไหมวะ โอ้โห โอเคได้อยู่ครับทุกคน ทันอยู่มั้ง โอเคไอ้หลอกนี่มันรู้สึกว่าไม่วิ่งเร็วนะทุกคนก็วิ่งปกตินะแค่เพิ่มเลือดเฉยๆเฮ้ย โอ้โหทุกคนดูดิ <laughs> เก็บปืนไม่ทัน อะไรอะเฮ้ยเพื่อน โอ้โหอุ๊ยแล้วเปิดมันเห็นยันด้านบนเลยเหรอวะคนดูเปิดตำแหน่งเนี่ย โอเคแล้วผมลงไปแก้แค้นไงหาปืนไม่เจอผมก็เล็งตั้งนานนะทุกคนเออไม่มีปืนเฉยเลย โอเคแล้วผมมาแก้แค้นแล้วไง ถ้ารอบนี้ลงไปไม่เจอปืนนะทุกคนเออไม่เกมมีปืนจริงปะเนี่ยโอเคผมเจอแล้วนะ โอเคแบบนี้สิเพื่อนเออ สวย ไม่คนยิงกันด้านหลังเดี๋ยวนะโอ้ยยิงผมอีกแล้วเหรอวะ ดูดิ อ่าเฮ้ยเขายิงกัน มาดิ สวยได้หนึ่งคิวว่ะคนดู อีกหนึ่งตัวไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนนะเขาเปิด skill นี่อีกแล้วเนี่ย ด้านบนไม่ลงมาใช่ไหม โอเคได้อยู่ครับทุกคนอุ้ยเขาน่าจะยังไม่เห็นผมนะ ตรงไหน นี่ไง นี่ไงอัดตัวอัดตัว เฮ้ยคนอย่างเยอะทุกคนอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยคนเยอะจัดทุกคน เฮ้ยแล้วคนลงมาบอกคนนี้แหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้แหละคนนี้แหละ มาดิเพื่อน เฮ้ย โอ้ยแตก โอเค ผมตามเลยผมตามเลย นี่ไง อีกตัวนึงครับทุกคน เอ้ยไปไหนแล้ว อ่า เรียบร้อยสี่คิวคนดูโอ้เสียดายจัดเลยว่าเมื่อกี้ผมน่าจะห้าคิวนะถ้าเลยผมเยอะกว่านี้ผมห้าคิวไปแล้วเนี่ยเสียดายจัดเลย เฮ้ย อ่ายังเข้าหัวอีกว่า <laughs> กายจะอ่านตัวแตกนะคนดู อยากได้ลูกซองว่ะแต่ไม่มีคลิปเอ้ย นี่ไงแล้วผมเปิดเป็นหัวอย่างเดียวไงแล้วผมล็อกแต่หัวไงประเด็นหน้าเป็นไงเออเว้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่นะตรงนี้เนี่ย เฮ้ยคนอย่างเยอะเลยว่ะหอนาฬิกาไม่เคยคิดว่ามันเยอะขนาดนี้นะปกติผมก็คิดว่าเขาน่าจะลงพีคกันถูกปะเออเว้ยมาดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเคกับแต่คนดูเฮ้ยอะไรเนี่ย ปืนพกนั่นน่ะเมื่อกี้คนดูโห ยิงอีกเม็ดนึงผมแตกเลยเนี่ย เกินมันแรงมากเลยทุกคนพกคู่เนี่ย โอ้โหเกือบแตกจริงเนี่ยเกือบได้อัดคลิปใหม่ <laughs> จ้าไปผมก็ลืมไปครับทุกคนว่า skill ที่เราเอามาเนี่ยมันต้องเปิด scope ก่อนถูกป่ะถึงมันจะสามารถใช้งานได้ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาปืนที่มันมี scope เว้ยแล้วเราจะทดสอบว่ามันนิ่งขึ้นจริงไหมทุกคนเนี่ยแม่นยำเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนฉะนั้นปืนที่มันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ก็จะมี เอ เค กับ ฟาร์มาสนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าในตู้นี้มีขายไหมนะ โอเค วันนี้ไงครับทุกคนฟาร์มาสสาม โอเคเราซื้อเลยนะฟาร์มาสว่าจะเล่น เอ เค แต่ไม่มี skin นะ <laughs> ฟาร์มาส skin ดีกว่าโอเคจับสองด้วยนะจับสองด้วย นี่หลายคนแบบได้ได้ได้ทดสอบความนิ่งของปืนแล้วนะ ฮันนะมีในโดรนด้วยว่าตรงไหนเพื่อนผมสิ อุ้ยนี่ไงผมมา นี่ฟาร์มาสฟาร์มาสเฮ้ยมันโกงอยู่นะคนดูเออเว้ยหมายถึง skin ปืนนะ <laughs> skill เนี่ยเรายังเห็นไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าเขาตายไวเกินอ่ะเออมันมันก็ยัง พูดไม่ได้นะว่ามันนิ่งขึ้นไหมแต่ก็คงนิ่งขึ้นแหละทุกคนเกมไม่พูดแบบนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ <laughs> เปิดหาคนดีกว่าว่ะคนดูหาคนไม่เจอสักทีเนี่ยเฮ้ย อุ้ยหนึ่งร้อยพอดีโอเค ชื่ออะไรอ่ะ เออเว้ย <laughs> น่าจะเป็นไม่ไม่น่าใช่คนไทยนะคนดูเพราะว่าเกม ฟรีฟาย ก็ไม่ใช่แค่มีคนไทยเล่นถูกป่ะที่เล่นแบบเซิร์ฟไทยเนี่ยก็มีคนพม่าคนลาวอะไรอย่างนี้ด้วยเอ้ยเฮ้ยเขาเขาแย่งเขาแย่งเหยื่อผมปะเนี่ย ตรงนั้นครับทุกคน โอเค สวยเอาไม่ใช่เอาผมไปรัดเขา <laughs> แต่เขาน่าน่าจะไม่เห็นปะ เห็นแหละผมว่า นั่นไงเฮ้ย มาดิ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 โคตรเจ็บคนดู มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน เฮ้ยวอลกี่ชั้นเนี่ย เฮ้ยสามชั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาดิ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 โอ้โหไม่แตกมาผมชาร์จเลย ทองยาวครับทุกคน อัพสด นี่ไงซองยาวผมอัพสดขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาให้โอกาส ก็บ้าแล้วนะคนดูเออขึ้นมายิงผมแตกนี่ฮาเลยนะเออไว้กันว่าคลิปนี้ต้องทิ้งนะคนสิบคิวเนี่ยเราไปเอาคลิปใหม่นะ <laughs> สภาพ เฮ้ยด้านหลังอ่าแล้วเรียกร้องผมแบบนี้เขายิงผมหรือเปล่าวะ ไม่รู้ทุกคนแต่ที่รู้คือผมเจอแล้ว ถ้าผมเจอจริงมาดิ นี่ไงอย่างแรงทุกคน skin นี้น่าจะบวก damage สองนะผมจำไม่ผิดเออปืนก็แรงอยู่แล้ว skin ก็แรงไปอีกนะทุกคน เออเว้ย skill ก็โกงไงคือเราเอา skill มาเนี่ยเพื่อทำให้ปืนมันนิ่งขึ้นนะทุกคนขนาดนี้จับสองนะเนี่ยถ้าจับสามจะนิ่งขนาดไหนวะคนดู เออเว้ยมันคงจะแบบไม่ไม่มีแบบ กระจายเลยผมว่าคิดคำพูดไม่ออกได้ไงวะ <laughs> เออเว้ยก็คิดอยู่ว่าจะพูดยังไงเยอะคนตอนแรกจะพูดว่าไม่มีแบบมันแยกออกจากกันเออแต่ก็ลืมไปว่าเออมันก็ใช้คำว่ากระจายได้นี่หว่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ใช้คำว่ากระสุนกระจายกันถูกปะเออคิดไม่ออกเฉยเลยว่า <laughs> โอเคเราตามล่าคนกันต่อดีกว่าทุกคนเราเปิดคนต่อเลยนะ ใครก็ได้ตอนนี้ผมบอกเลยใครก็ได้ของน่าจะฟูมากๆเลยตอนนี้เนี่ย โอเค เอ้าซื้อเปลืองเงินอีคลิปเนี่ย นั่นบนครับทุกคน เออแต่ก็ไม่แน่ก่อนเราจะไปถึงเขาเนี่ยอาจจะมีคนระหว่างทางก็ได้นะคนใครไม่รู้นะ เหลือสิบคนครับทุกคนยี่สิบคิวได้อยู่ครับทุกคนแต่ผมต้องคิวทุกคนในแมปแล้วมันจะเจอเจอจริงนี่ไงเจอจริงเจอจริงๆตอนมีไหม เช็คก่อนครับทุกคนเช็คก่อนเช็คก่อน เอาไม่มีโอ้โหเสียดายจัด แล้วเมื่อกี้เป้าหมายเราก็โดนฆ่าไปแล้วทุกคนดูใครยิงเป้าหมายผมเนี่ยใครแย่งคิวผมวะ โอเคในโรงรถผมเจอละ เฮ้ย โหปืนแรงอยู่เด้อปืนแรงอยู่เด้อ โอเคซื้อชิปได้ครับทุกคน สวยผมดันเลย เจอซองยาวผมหน่อยวะ ด้านหลังไม่มีนะ เข้าไปโดนมาเอาเขายิงทิ้งใช่ปะ ไม่รู้ทุกคนแต่ที่รู้คือผมยิงไม่ใช่ยิงผมเข้าชาร์จ มา เฮ้ยไม่มีหายไปไหนอ๋อด้านหลังนู่นครับทุกคน ผมสิเพื่อนผมสิเพื่อน ไม่ใจเลยว่าอะไรเนี่ยคุณเปิดผมก่อนแท้ๆเออเว้ยเว้ยเมื่อกี้เหมือนจะได้จับสามนะ ไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย อ่าผมเจอแล้ว โคตรเจ็บมาดิ เจอซองยาวผมหน่อยวะ เฮ้ย มาดิ โอ้โหอะไรเนี่ยโอเคเรามีระเบิดจอยวอลอยู่ครับทุกคน เอาไป มาสิเพื่อนมาสิเพื่อน แล้วเขาหายไปไหนอ่ะเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยปืนอะไรวะเนี่ยเออผมแตกหรือเปล่าวะคนดู เจริญละเจริญละเจริญละ โอเค รอดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคคนดูได้อยู่ อย่าแตกนะเพื่อนอย่าแตกนะเพื่อนเล่นแม่งดีโอเค สวย โอเคแล้วเสื้อเหลืองไปไหนวะเมื่อกี้ เสื้อเหลืองหายไปเลยครับทุกคนอ๋อนี่ไง นี่ไงเสื้อเหลืองใช่คนนี้ป่ะยิงผมเนี่ย ยิงอย่างแรงคนดูสิบสาม kill ละสิบห้า kill ไปเกมนี้นะเออเว้ย แถวนี้ไม่น่ามีคนปะ เสียงมันเงียบมากเลยอะว่าเราต้องลองไปขึ้นบน peak ดูนะมันมีร้านค้ายังไงผมว่าจะไปซื้อ ที่ไล่ล่าคนด้วยนะ นี่จับสามบวกเก็บเสียง ของโคตรฟูพูดเลยตอนเนี้ย โอเค ตรงไหนกันเพื่อนสิบห้า kill ของผม เอ้าเอาเกมเกมบั๊กครับทุกคนมีให้ซื้อแต่ซื้อไม่ได้แล้วคนอยู่ด้านหน้าโอเคไม่ซื้อแล้วก็ได้วะผมเจอแล้วทั้งสองคน โอเคเฮ้ย เฮ้ยใครรัดผมเนี่ยเฮ้ยรัดผมทำไมวะ โอ้สิบสี่ kill อีกแล้วทุกคนมาจะยี่สิบ kill ซะหน่อยอุ้ยโอ้เดี๋ยว ยี่สิบ kill มั้ยล่ะเออเว้ยเกือบสิบสาม kill ละ <laughs> หน้านี้ครับทุกคน มาดิ อุ้ย เจ็บอยู่โอ้โหกระสุนมันกระจายเห็นไหมทุกคนฟาร์มาสอ่ะแต่ เรายังไม่ลองเปิด scope นะ เปิด scope ก็ไม่โดนว่ะ <laughs> ถ้าเปิด scope มันก็จะนิ่งกว่าอยู่แล้วแหละครับทุกคนเพราะว่าเรามี skill ด้วยนะ โอเค มาดิรอยิงนะครับทุกคนผมใช้แค่ฟาร์มาสยิงเขานะ เจ็บอยู่ห้าสิบเอ็ดเลยเนี่ยเมื่อกี้มาดิมาดิมาดิโคตรเจ็บแตกแล้วครับทุกคนรอบนี้ยังก็แตกผมพูดเลยนี่ไง นี่ไงเป็นไงฟาร์มาสชาร์จแบบเมื่อกี้เออไม่ถ้าชาร์จอีกหน่อยนี่ผมเอาฟาร์มาสเข้าไปชาร์จจริงๆนะเออ เออที่หนึ่งเฉยเลยว่าก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าถ้าดูแล้วมัน รู้สึกว่าไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับทุกคนเพราะว่าแอล็อกเนี่ยทุกคนผมถามจริงนะช่วงนี้มันยังมีคนใช้อยู่ไหมตอนนี้ผมกดไปไม่เคยเจอเลยนะเว้ยแอล็อกเนี่ยไม่ว่าจะ สี่ สี่ หรือโหมดปกติโหมด rank อะไรก็ตามนะผมกดไปแทบไม่เจอใครใช้แอล็อกเลยนะเว้ย ก็อย่างที่บอกนะว่าเซต skill เนี่ยมันเป็นเซตสมัยแบบ สามสี่ ปีที่แล้วสมัยที่พี่แสนดียังแข่งอยู่เออสมัยนั้นเลยนะทุกคนเออเว้ยมันนานมากๆเลยนะสำหรับเซต combo นี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้กันครับทุกคนสำหรับเซต combo ของพี่กายหงิดเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคน แหม่เสียดายแอล็อกว่าไม่ได้วิ่งเร็วแบบเมื่อก่อนแล้วนะเอออันนี้แทบแทบจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์แล้วนะแอล็อกเนี่ย <laughs> น่าเคยเพิ่มเลือดนะคนดูเออเว้ยถ้าใครยังใช้อยู่ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม